ครับคุณหมอครับเท่าที่ทราบเมื่อวานก็คือ 18 เมษายน กรมการแพทย์ ก็จัดการประชุม ทางไกลนะฮะผ่านระบบ teleconference กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเลยนะฮะ
ครับครับ
เพื่อไล่เรียงปัญหาทั้งหลายทั้งปวงเพราะว่าปัญหาเตียงปัญหาการบริหารจัดการเตียงมันเป็นปัญหาร้อนแล้วก็มีแรงกระแทกกันมาสูงมาก
ครับ
ปรากฏว่า คุณหมอธงชัยรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็ยกปัญหาเรื่องการบริหารจัดการเตียงแล้วก็เสนอว่าจะต้องมีการแบ่งกลุ่มและกำหนดกันให้ชัดเจนว่าแต่ละกลุ่มจะส่งไปที่ไหนเช่นโรงพยาบาลสนาม Hospital SQ ควรแยกกลุ่มอะไรต่อมีอะไรและรวมถึง มี option ในการกักตัวที่บ้านด้วย การที่คุณหมอธงชัยรองปลัดกระทรวงยกปัญหานี้ขึ้นมาแสดงว่าการจัดการเตียงในช่วงที่ผ่านมามันมีปัญหาเยอะเหรอฮะ
ถึงต้องเริ่มคุยเรื่องกักตัวที่บ้านด้วย
ครับต้องยอมรับได้ที่หนึ่งที่ผ่านมามีเรื่องของปัญหาการบริหารการจัดการนะฮะที่อย่างที่ เราได้บ่นหรือประชาชนได้บ่นขึ้นมาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันมีจริงเพราะฉะนั้นพอการจัดการปุ๊บก็เลยต้อง ท่านปลัดเลยมอบหมายให้ท่านอธิบดีกรมการแพทย์ที่เป็นประธานและท่านรองปลัดธงชัยเนี่ยมาเป็นที่ปรึกษาแล้วก็
ครับ
ดูความเชื่อมโยงด้วยนะครับ
ครับ
พอสั่งการนี้ครับเมื่อประโยชน์สุดท้ายที่ผมได้ยินคือถามเรื่องของมีการกักที่บ้าน Home Isolation อย่างนั้นด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ในนโยบายวันนี้นะครับนโยบายรัฐคือผู้ป่วยโควิดที่เป็นผลบวกทุกรายเราจะรับเข้านอนในโรงพยาบาลนะครับ
ครับ
นี่เป็นยังเป็นนโยบายเหมือนเดิมแต่วันนี้เนื่องจากว่าพี่น้องประชาชนหลายท่านนะครับที่ยังรอระหว่างรอที่บ้าน1วัน2วัน3วันก็แล้วแต่นะครับที่จะเข้าโรงพยาบาลอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
นะครับเราอยากจะให้มีข้อมูลที่ถึงมือผู้ป่วยว่าท่านจะดูแลอย่างไรนะครับในมือผู้ป่วยเองดูแลอย่างไรจะต้องแบบตัวอย่างไรเนี่ยอันที่หนึ่งนะอันที่สองเรามองว่าถ้าหากว่าสถานการณ์ของวันข้างหน้าที่โรคมันอาจจะ
ครับ ครับ
เป็นมากขึ้นเรื่อยๆกระจายไปหมดเนี่ยนะ เตียงอาจจะตามไม่ทันเนี่ยเราอาจจะมีนโยบายถัดไปนะแต่วันนี้ยังไม่ใช่นะคือ
ครับ
Home Isolation คือมีการรักษาผู้ป่วยที่แข็งแรงเพียงพออายุน้อยไม่มีโรคประจำตัวเนี่ยที่บ้านได้โดยมีทีมแพทย์พยาบาลเป็นผู้เยี่ยม
ครับ
นะครับโดยได้รับความยินยอมจากผู้ป่วยเองชุมชนเองเจ้าของหอพักเองด้วยอย่างนี้ครับ
ครับ ครับ โอเค ครับ ครับ
มานี้ฮะ
ครับผมทวนอีกครั้งนะฮะแนวคิดที่จะให้กักตัวที่บ้านสำหรับผู้ป่วยที่ไม่มีอาการนั้นก็เป็นแนวคิดที่เริ่มคุยกันในวงของคนทำงานแล้วจริงๆเพียงแค่ยังไม่ได้ประกาศใช้อย่างเป็นทางการใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
วันนี้ยังกักตัวที่บ้านไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ณวันนี้
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับวันนี้
วันนี้
ยังไม่ได้
ต้องเราจะให้กลับเข้ามาที่โรงพยาบาลเพื่อการป้องกันกักกันโรคครับ
อ๋อครับครับ
ครับ
ค่ะ
เอ๊ะคำถามสุดท้ายครับคุณหมอครับตัว Hospital ก็ดีหรือโรงพยาบาลสนามก็ดีเนี่ย ทางสปสชนะทางสำนักงานบัตรทองเนี่ยเขาควักเงินของเขาเนี่ยไป subsidy ไปอุดหนุนใช่ไหมครับ
ก็คือมันเป็นวงเงินที่รัฐให้มาโดยกรณีนี้โดยเฉพาะเพียงว่าให้สปสช.เป็นเหมือนกับ
ครับ
clearing house
เป็น Clearing House
เป็นผู้คอย
อ๋อเป็น
นะครับ
เป็นผู้คอยจัดการไม่ว่าผู้ป่วยรายนี้จะมีสิทธิ์ของกองทุนของข้าราชการหรือประกันสังคมหรืออะไรก็ตามเขาจะเป็นคอยดูให้ถ้าเป็นคนไทยนะตรงนี้
ห้า
ค่ะ
ห้า
จะอยู่ตรงนี้เลยครับ
ห้าห้า
ครับ
ค่ะ
เห็นบอกว่าสปสช จ่าย 1,500 บาทต่อคนต่อวันเท่ากันหมดไม่ว่าจะเป็น Hospital หรือจะเป็นโรงพยาบาลสนามอันนี้เป็นข้อเท็จจริงใช่ไหมฮะ
หรือ โรงพยาบาลสนาม เท่ากันใช่ไหมคะ
คือจะไปอยู่ที่ตรงนั้นเลยครับที่ hospital ก็ 1,500 บาทใช่เลยครับถูกต้องครับ
แม้กระทั่งส่วนของโรงพยาบาลสนามก็
ที่ไม่ว่าเอกชนรับหรือว่าโรงพยาบาลรัฐก็เช่นเดียวกันเลยครับ
จัด เหมือนกันเลยนะฮะเหมือนกันเลยนะฮะ
อ๋อเหมือนกัน 1,500บาทเหมือนกัน
ถือว่า มาตรฐานเดียวกันเลยที่เป็น ผู้ให้บริการคือโรงพยาบาลซึ่งรับมาจากสปสช.เนี่ยก็รับมาเป็นค่ารักษาพยาบาลค่าห้อง
ครับ ครับครับ ครับครับ
แล้วท่านก็จะไปเสียค่าห้องให้กับโรงแรมก็เป็นเรื่องของโรงพยาบาลที่จะไปดีลกันครับ
โอเคโอเค
ค่ะ เอ๊ะมีคนถามว่าถ้ามีตังเนี่ยเลือกไปพัก hospitel แล้วจ่ายบางส่วนเองได้ไหมคะเพราะไม่อยากอยู่โรงพยาบาลสนาม
คือว่า ครับในวันนี้เนี่ยผมทราบว่าประชาชนหลายๆท่านเนี่ยก็ใช้วิธีเลือกนี้คือเข้าไปหาโรงพยาบาลเอกชน
ห้า
นะครับแล้วก็มีการจ่ายเพิ่มเติมขอห้องพิเศษขออย่างโน้นขออย่างนี้ซึ่งเป็นข้อตกลงที่ประชาชนทำกับโรงพยาบาล
ห้าห้าห้า ห้า
ของเอกชนโดยตรงได้นะและบางคนก็มีประกันชีวิตด้วยเขาก็จะไม่มาเบิกจากกองทุนของสปสช.เลยค
ห้าห้า ห้า ห้า
อ๋อเขาใช้
ือขอ
ห้า
สิทธิประกันเขา
เบิกประกันชีวิตก่อน
ห้า
ครับตรงนั้นจะเบิกได้เยอะมากเลยค่าบริการค่าแพทย์ค่าอะไรเต็มเลยฮะ
ห้า ห้า
ค่ะ
แล้วถ้ายังไม่พอเนี่ยสปสช.ก็จะมาช่วย support ตรงนี้ให้ได้ ตรงนี้อยู่ที่คนไข้เลือกกับเอกชนครับ
อ๋อครับ ครับ ครับครับแต่คราวนี้คุณหมอมันมีดราม่าเกิดขึ้น สำหรับกลุ่มคนที่ไม่มีโอกาสที่จะเลือกมากมายเหมือนหลายๆคนนะดังนั้นก็จะถูกส่งไปที่โรงพยาบาลสนามซึ่งมาตรฐาน
ครับ
ของชีวิตเนี่ยมันก็แตกต่างจากการได้อยู่ที่
hospitel เยอะ
hospitel เยอะขณะเดียวกันรัฐก็ subsidy ในส่วน hospitel กับโรงพยาบาลสนามมันก็เท่ากันนี่แหละก็คือวันละ
1,500 เหมือนกันไง
1,500 เหมือนกันไอ้ดราม่าตรงนี้มันมีทางแก้ไหมฮะเนี่ย
คืออย่างนี้ครับผมเรียนนี้ครับวันนี้เราไม่อยากจะไปแยกว่าเป็นอย่างนั้น
ฮะ
หลักการก่อนนะฮะว่าเราจำเป็นต้องเอาผู้ป่วยที่มีติดเชื้อเนี่ยเข้ามากักกันในสถานที่จำกัดเพื่อ
ครับ
ให้เชื้อหายไปในระยะเวลาที่เรากำหนดแล้ว
ครับ
10ถึง 14 วันก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
ภาคเอกชนที่ต้องรับผิดชอบเนี่ยเขาก็มีความสามารถที่จะพร้อมที่จะเพิ่มเตียงได้เลยเนี่ยเร็วที่สุดคือ
ครับ ครับ
hospitel โรงแรมภาครัฐก็เช่นเดียวกันครับคนที่มาตรวจภาครัฐไม่ว่าตรวจกับกรมการแพทย์ที่เลิศศิลป์เราก็มีโรงแรมนะฮะ
ครับ ฮะ
ที่รามาจุฬาศิริราชก็ทำโรงแรมอยู่ธรรมศาสตร์ก็มีเป็นหอพักที่สวยงามเป็นก็เหมือนกับโรงแรมเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
เราไม่ได้กำหนดหรอกครับว่าใครจะไปโรงพยาบาลสนาม hospitel แล้วมันแยกว่าเป็นรัฐหรือเอกชนนะครับแต่เราจะดูตามสิ่งที่เป็นภาระของโรงพยาบาล
ครับ ครับ
โรงพยาบาลของรัฐบางแห่งมีความสามารถในการดีลกับเอกชนได้ก็คือไป deal hospitel ได้ก็จะเปิดครับเพราะเขา
อืม
ไม่พร้อมที่จะไปดีลทำกับโรงพยาบาลสนาม
อืม
แต่ถ้าที่ไหนมีพื้นที่เยอะจะตั้งเป็นเหมือนกับโรงพยาบาลสนามเช่นกทมเนี่ยแล้วก็มีทีมงานทำงานมีพื้นที่เพียงพอก็จะตั้งโรงพยาบาลสนามนะครับผมคิดว่ามองว่าตรงนี้คือโอกาสที่จะทำให้เราสามารถทำงานได้โดยเร็วที่สุดคืออะไร
อืม โอเค
นะครับภาคเอกชนพร้อมกับโรงแรมก็เราอยากให้เขายินดีเลยครับมันขึ้นได้เร็วฮะ
โอเค โอเค
4,000 เตียงภายในเวลา1
โอเค
มันช่วยกันค่ะ
อาทิตย์เนี่ย
โอเค
ใช่ครับ
โอเค เอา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 แล้วครับขอบคุณมากครับคุณหมอครับ
ค่ะขอบคุณนะคะคุณหมอณัฐพงศ์ค่ะ
ครับแต่มาตรฐานเท่ากันนะครับ
ค่ะ
ผมขอย้ำอีกทีนะมาตรฐานทางการแพทย์เท่ากันเลยครับ
ได้
ครับครับครับ
เพราะว่าเรา รับรองโดยกระทรวงสาธารณสุขครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะคุณหมอณัฐพงศ์ค่ะ
โอเค
ยินดีครับยินดีครับ
ครับ ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ค่ะท่านรองอธิบดีกรมการแพทย์นะคะคุณหมอณัฐพงศ์วงศ์วิวัฒน์อ่ะได้ฟังกันไปเคลียร์ไหม
ครับนี่ครับ
ยังไม่เคลียร์
ดราม่าเตียงดราม่าเตียงล้น เส้น เพราะมีเส้นจึงได้อยู่ hospitel ได้ฟังคุณหมอชี้แจงไปแล้วนะฮะ